อีกหนึ่งเรื่องที่ถือว่าเป็นเรื่องของสวัสดิการที่คนไทยทุกคนนะคะจะได้รับนั่นก็คือสิทธิ์ของบัตรทอง ต้องบอกว่าทาง สปสช. เพิ่นก็ได้มีการออกมารายงานนะคะ เกี่ยวกับโรคที่คนไทยนี่ออกไปใช้สิทธิ์บัตรทองรักษามากที่สุด 10 อันดับแรกมีหยัง เดี๋ยวสิไปเบิ่งกันค่ะ ทางสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ หรือว่า สปสช. ค่ะ เพิ่นได้มีการเปิดรายงานกองทุนบัตรทองปี 2566 โดยโรคที่คนไทยใช้สิทธิ์บัตรทองรักษามากที่สุด 10 อันดับแรก โดยพบบริการผู้ป่วยนอกนะคะ มีโรคความดันโลหิตสูงบ่ทราบสาเหตุนะคะ เป็นการครองแชมป์อันดับหนึ่งเลย เรื่องความดันโลหิตสูงนะคะ โดยการรับเข้าบริการนะคะ 19.9 ล้านเทื่อนำกัน ตามด้วยโรคเบาหวานแบบบ่พึ่งอินซูลิน แล้วก็สภาวะนะคะ ภาวะความผิดปกติของเมตาบอลิซึม ขณะที่บริการผู้ป่วยในต้องบอกว่าโรคที่ครองแชมป์ตอนนี้นั่นก็คือ โรคกระเพาะอาหารกับลำไส้อักเสบติดเชื้อ โอ้ เป็นโรคที่ฟังแล้วดูบ่ค่อยร้ายแรง แล้วก็หลายๆ คนนี่อาจสิเคยเป็นอยู่นะคะ โดยผู้ป่วยที่รับบริการนะคะ มีจำนวน 2.44 แสนครั้ง รองลงมาก็คือปอดบวมแบบบ่ระบุเชื้อต้นเหตุ รวมถึง ขออภัยค่ะ ต้อกระจกในวัยชรา เผยนะคะ ใช้เป็นข้อมูลหลักฐานเชิงประจักษ์สู่การสร้างเสริมสุขภาพ และก็ป้องกันโรคเพื่อเบิ่งแยงสุขภาพของคนไทย โดยทางนายแพทย์จเด็จ ธรรมธัชยอารีนะคะ เพิ่นเป็นเลขาธิการสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ เพิ่นได้มีการบอกว่าการเข้ารับบริการผู้ป่วยนอกจำนวน 170.39 ล้านเทื่อนี่ค่ะ ข้อมูล 10 อันดับแรกเป็นการเข้ารับบริการด้วยโรคความดันโลหิตสูง แบบบ่ทราบสาเหตุสูงเป็นอันดับหนึ่ง หรือจำนวน 19,898,178 เทื่อ รองลงมาเป็นภาวะเบาหวานแบบบ่พึ่งอินซูลินจำนวน 11,309,503 เทื่อ ความผิดปกตินะคะของเมตาบอลิซึมของไลโปโปรตีน และก็ภาวะไขมันในเลือดอื่นจำนวนอีก 9,811,445 เทื่อ ต่อมาเป็นคอหอยส่วนจมูกค่ะ อักเสบเฉียบพลันหรือว่าไข้หวัด อีกจำนวน 6,944,943 เทื่อ ไตวายเรื้อรังค่ะ จำนวน 5,114,833 เทื่อ แล้วก็มีเรื่องของความผิดปกติแบบอื่นของเนื้อเยื่ออ่อนอีกจำนวน 3,303,586 เทื่อ มีฟันผุก็มีคือกันนะคะ อีกจำนวน 3,170,443 เทื่อ ต่อมาเป็นเรื่องของอาหารบ่ย่อย จำนวน 2,728,596 ความผิดปกติอื่นของกล้ามเนื้ออีกจำนวน 2,007,975 เทื่อ แล้วก็สุดท้ายค่ะ เป็นเรื่องของเหงือกอักเสบ และก็โรคปริทันต์อีกจำนวน 293,009 เทื่อนั่นเองค่ะ